ช่วง
ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยไดโน Channel ครับ
เสือส
พาแฟนมวยย้อนกลับไปดูสุดยอดคู่มวยในอดีตครับ
นี่ก็เป็นจำแข้งเข้าหาเช่น
เป็นการพบกันระหว่างเดชณรงค์ ศิษย์จ่าบูรณ์ครับ
สุดมาเขาจะเป็น
เจ้าโลมามหาภัยเจอกับทางด้านสามเอทอรัตนเกียรติ
เดชนะครับเดชณรงค์ให้เดชณรงค์จากบุญ
ซ้ายไฟลามทุ่งครับ
ชวน
คู่นี้ชกกันเป็นคู่ประกอบรายการครับ
ตำแหน่ง
รายการมวยนัดใหญ่
แรก
ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรสามสิบเอ็ด
เราชนะ
ตุลาคมปี ห้าหนึ่ง
แต่สี่
ที่วิกสังกะสีครับลุมพินีพระรามสี่ครับ คู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ลุมพินีที่เดชณรงค์เป็นแชมป์อยู่นะครับ
เดชณรงค์ครับ
ส่วน
ป้องกันนักชกคนนี้
สามเอ เป็นผู้ท้าชิงครับ แต่ว่าชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์
กำลังจะคว้าถ้วย
ดูครับคู่นี้นี่ก็ถือเป็นคู่รักคู่แค้นอีกหนึ่งคู่ครับในอดีตชกกันหลายไฟท์ครับ
รางวัล ถ้วยนี่ส่งไปให้
กรรมการอุดมดีกระจ่างผู้ชี้ขาดบนเวที
ต่อรายการ
ยกนี้ยกที่สองครับ นำมาให้ชมกันอีก
ตัวสาย
ครั้งหนึ่งนะครับสุดยอด
ดูแพ้มาสองครั้ง
คู่มวยรุ่นกลางอีกหนึ่งคู่ครับ
เสมอ
ในช่วงเวลาประมาณ สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับ
ดีกระจ่าง
เชื่อว่าเป็นที่ชื่นชอบของแฟนมวยครับ
เน้นการหมัดของไทย
เพราะว่าทั้งเดชณรงค์และก็ สามเอ นี่แฟนคลับเยอะทั้งคู่ครับ
ปัจจุบันปีนี้
เดชณรงค์นี่จากอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ
ก็ได้เป็น
ส่วน สามเอ จากอำเภอเมืองบุรีรัมย์
แข็งแกร่ง
สิงห์อีสานเจอกับภาคการแดนใต้ครับคู่นี้
เต็มเปี่ยมแล้วนะครับเดช
ไฟล่าสุดก่อนที่จะมาเจอกันนะครับ
การหล่อ
ในไฟนี้เดชณรงค์นี่เอาชนะเจนลบศักดิ์หอมสินนะครับ ส่วนทางด้าน สามเอ นี่แพ้ให้กับการชัยแฟร์เทคมา
เปี่ยม
ก็มาเจอกันไฟนี้ ยังน่าดูน่าชมครับ
เดี๋ยว
เปิดเกมชนเลยครับ
ตี
เจ้าโลมามหาภัยหรือว่าโลมาอารมณ์ดีครับ
เร็ว
ไฟไหนชนะนี่จะหอมแก้มคู่ชกหอมแก้มกรรมการครับ สร้างสีสันได้เยอะเลยทีเดียว
เป็นมวยที่
แต่ว่าไฟนี้ก็ไม่ง่ายเลยครับ เจอกับซ้ายไฟลามทุ่งครับ แข้งหนักมากๆครับ สามเอ คนนี้
เป็นเรื่อง
สามเอ ทอรัตนเกียรติครับ
เกียร์
หรือว่าไก่ย่างห้าดาวนะครับ คนเดียวกัน
กระโดด
หมดสองยกครับ
ซ้ายเต็มๆนะครับถึงกับยิ้ม
สถานการณ์ตอนนี้ยันเสมอที่เดชณรงค์ครับ แฟนมวยเชื่อปลายๆเนี่ย
หมดยกหนึ่ง
เอาอยู่ครับ เพราะว่าเป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรง
คู่เสมอเดชณรงค์อยู่
แล้วก็หัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยครับ โลมามหาภัย
เป็นการเล่น
แต่ว่ามวยเข่าจะไปตี สามเอ นี่ไม่ใช่งานง่ายครับ
ดูจังหวะ
เพราะว่าแกเป็นมวยที่ไล่แขนเก่งครับ แล้วก็
เขาจับได้อย่าง
พลังแข้งซ้ายนี่เดี๋ยวดูครับ
เดชณรงค์
จะหยุดโลมาได้หรือเปล่า
ถูกครั้งมาหนึ่งตรงนี้
เริ่มจะ
เฮวีเวท
ก่อติดคิดตังครับ เริ่มจะเร่งเกมมากขึ้นครับ เบียดเข้าหาครับทางด้านเดชณรงค์
ขยับกลับมา
เสียบเข่าครับ แต่ว่า
ตั้งแขนแล้วแทง
โดนตั้งกำแพงเอาไว้ตีไม่ถนัด
แยกออก
เดินอัดเดินชนไปเรื่อยเลยครับได้ทรงเดินได้ลูกขยัน
ก็ไล่
ลูกเปิดเกมครับ
ไล่ปล้ำแน่นอนครับ
สไตล์การชกแบบนี้นี่กรรมการ
ต
วิก
ลบไม่ออก
สังกะสีนี่ชอบครับ
ตลบไม่ออกของเดชณรงค์ตอนนี้เพราะว่า
ดูครับบทไปเรื่อยครับโดนแข้งซ้ายของสามเอ
ดูครับซ้ายของ เอ
แต่ว่า
แม่เตะแต่ละดอกแต่ละทีนี้ดูครับจะเตะกันหน้าแข้ง
เดินต่อครับ จับในแล้วก็คว้าคอมานี่ครับไล่แขนตั้งแขนเอาไว้ครับ สามเอ
ไม่ยอมให้ตีครับ
นักมวยรุ่นน้องรุ่นหลังๆนี้ต้องดูเป็นตัวอย่างเลยครับวิธีแก้มวยเข่านี่
หน้าท้อง
แก้ยังไงครับดูวิธีการชกของ สามเอ ครับ
ไปเดชณรงค์ แล้วจ้วงเข้ามา
ส่วนเดชณรงค์ก็นอกไม่สนชนอย่างเดียวนี่ครับเจอกับ
พยายามจะปั้ม
สามเอ นี่ ต้องอัดต้องชนครับ
ไม่ลงครับ
ถ้าเกิดไปมัวยืนคุยนี่แม่มีสิทธิ์
ต่อยลำตัวดูครับ
โดนเตะเด้งเป็นลูกขนุนแน่ๆครับ
เอ่อเสียอย่างเดียวครับสามเอครับ
อาวุธมวยยังไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับเดชณรงค์แต่ว่า ได้ลูกเดินครับได้ลูกขยันนะครับได้ลูกเปิดเกมครับนี่ครับโอ้โหโยนเข่าลอยเข้าไป แลกกับแข้งซ้ายของ สามเอ ครับ
สู้
ซ้ายยาวๆครับ
เข้าไป
เตะมันแข้งเหลือเกินครับ สามเอ เดินต่อครับ
ช่วงลุก
เดชณรงค์ศิษย์จ่าบูรณ์ หรือว่าเดชณรงค์ วอสังประภัยครับ
พยายามจะต่อย
ก็เปลี่ยนมาหลายสีเสื้อเหมือนกันครับเดชณรงค์คนนี้
และที่สำคัญนะครับพยายามจะชนะ
แต่ที่ช่วงฮอตๆที่สุดก็เป็นเดชณรงค์ศิษย์จ่าบูรณ์นี่แหละครับ ช่วงพีคๆของเขาเลยครับ
ดูกับถีบซ้าย
อัดมาหมดแล้วครับธงชัยต่อศิลาชัยรุ่งเรืองเล็กลูกพระบาท
เอเข้าไป
นะครับ
ต่อยขวา
ข้ามวิกไปเจอกับพวก
ซ้าย ออกอาวุธได้เป็น
จัดชัยน้อยสิทธิ์เบญจมะครับฝั่งราชราชดำเนินครับสุวรรณทรงชัย
เจอแข้งซ้ายของสามเอนี่ก็ธรรมชาติที่จะ
นี่ครับ กดลงมาตี
หน้า
บทไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยครับ
แยกออกมา ต่อย
สามเอ ก็ ถือว่ายังไม่เร่งมากนะครับแข้งซ้ายนี่นานๆจะหวดมาสักครั้งหนึ่ง
พยายามเหลือเกินครับเดชณรงค์ศิษย์จ่าบูรณ์
โดนถีบ
ดูครับถีบดอกนี้
เสียหลักลงลงไปครับหมดยกพอดีครับ หมดสามยกครับเดชณรงค์ขยับต่อ ห้าสี่
ราคาหู
นะครับแฟนมวยยังเชื่อในความแกร่ง
แก้มของ
แล้วก็ลูกบ้าบินครับเอาละครับ
กับ แล้วครับ
ยกนี้มีอะไรใส่ให้หมดแล้วครับ สามเอ ก็เริ่มจะ
สูสีนะครับแต่แฟนมวยนั้นเชื่อ
เตะมากขึ้นครับ
ความบ้า
ยกนี้เริ่มจะเน้นมากขึ้นนี่ครับแข้งซ้าย
ให้เป็นต่อ
เตะไปบริเวณท่อนแขนของเดชณรงค์ครับ
แล้วดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น
โดนอีกแล้วครับอือหือซ้ายยาวเตะเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นครับ
ซ้ายเตะแล้วมาเตะแล้วตั้ง
วัดพลังแข้งของ สามเอ ครับไฟนี้จะหยุด
โยกโยกแล้ว
เดชณรงค์ได้หรือเปล่าครับอือหือโอ้โหดูฮะ เตะหนักจริงๆครับ
ซ้ายไฟลามทุ่งจริง
โอ้โหดู สามเอ เตะนี่มันเหลือเกินครับ
ๆพยายามต่อยหมัดสู้รุกลำตัว
เดชณรงค์ก็ถือว่ารับแข้งซ้ายไปเยอะนะครับยกนี้
แต่
ดูครับ วงในก็ยังตีไม่ถนัดครับ
สามเอครับ
แม่
พยายามโอ้
โดนอีกแล้วครับ
ไป
ดูฮะเตะให้หยุดเลยครับ
ดูครับ
ซ้ายไฟลามทุ่งครับเตะไปบริเวณท่อนแขนครับจังหวะนี้เสียหลักล้มลงไป
ขึ้นมาว่ากัน
ดูครับกระโดดเข่าลอยครับเดชณรงค์ แม่แต่โดนแข้งซ้ายยกนี้นี่โอ้โห สาม เอ
สามเอ
ก็ถือว่าเป็นยกเก่งของเขาเลยนะครับ
ยอมให้เดชณรงค์
สาม เอ ท.รัตนเกียรติยกสี่ครับ อือหือฉายครับ
หยุดเลยครับ
ฉายชุดใหญ่ครับซ้ายยาว
สู้
เดชณรงค์คืนด้วยขวาครับแต่ว่าโอ้โหความหนักสู้ไม่ได้ครับโดนอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
ดูครับเตะแขนห้อยเลยครับ
แขนห้อยเลยครับดอก
โอ้โหโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้โหเตะ
เดชณรงค์อ่ะฮึดสู้ครับ แม่เมื่อสักครู่นี้โดนเตะคามุมครับ ทำท่าจะยอมครับอ่ะฮึดขึ้นมาอีก
ถ้าเป็นคนอื่นนี่
โอ้โหยกนี้ สาม เอ
ตัวเลยครับโอ้โห
แกเตะแบบไม่เลี้ยงเลยครับ ดูครับโดนอีกแล้วครับ โอ้โหโลมาแย่แล้วครับถึงตอนนี้ราคาข้ามมาอยู่ สาม เอ แล้วก็ไหลไปยาวเลยครับ อือหือดูครับ หนักเหลือเกินครับแข้งซ้าย โอ้โหแบบนี้เขาเรียกว่าเตะจนยอมครับ อือหือแม่นี่ถ้าไม่ใช่ เดชณรงค์นี่คงเป็นตัวอื่นนี่ทิ้งตัวไปแล้วครับ ยกนี้ดูเห็นชัดเลยครับว่าเดชณรงค์นี่ช้าลงไปครับบนล็อกก็ไหลต่อกันตัวเดียวแล้วครับถึงตอนนี้ โอ้โห นี่ครับ กัดฟันสู้แล้วครับเดชณรงค์ถึงแม้ว่าจะโอ้โหโดนเตะไปบริเวณท่อนแขนนี่ เหมือนจะแขนห้อยไปเลยครับ ราคาไปไกลลิฟครับตอนนี้ยกสี่ยกเดียวนี่โอ้โห ไม่ต้อง ถามหาราคาครับตอนนี้หาคนลองแทบไม่เจอครับ นี่ครับดูอีกช็อต ภาพช้าชัดๆครับว่าเตะยังไงครับดูครับเตะยัดตรงมุมแหละครับ ดูฮะต้องยืนรับอย่างเดียวเลยครับ เดชณรงค์โอ้โหหมดสี่ยกไปไกลลิฟครับราคาต่อรอง ยกสุดท้ายก็พยายามจะฮึดสู้ครับเดชณรงค์ต่อยหมัดฟันศอกแม่แต่ว่า สาม เอ
แม้ว่าจะเจ็บ
ไม่ปะทะด้วยแล้วครับ มีโต้ด้วยแข้งซ้ายหนักๆแรงๆฮะ โอ้ยกสี่ยกเดียวจริงๆครับ สาม เอ นี่แหละครับยุคนั้นนี่เบอร์หนึ่งสายเพชรยินดีครับ สาม เอ คนนี้ พยายามจะฮึดต่อยหมัดครับแต่ว่าดูครับความเก่าของ สาม เอ ก็คุมเกมได้หมดแล้วครับราคาต่อรองไม่ต้องพูดถึงครับ หาคนลองไม่เจอครับถึงตอนนี้ รายการมวยนัดนี้นะครับ สามสิบเอ็ดตุลาปีห้าหนึ่งคู่เอกวันนั้นนี่ก็เป็นแสนชัยสอสอคิงสตาร์ครับชนะแสนชัยน้อยโตโยต้าระยอง แล้วก็มีการชัยแฟเทคแพ้คะแนนวุฒิเดชลูกพระบาทครับพันศักดิ์ลูกบกแพ้คะแนนเพชรบุญชูเอฟเอกรุ๊ป ติ่งทองแสงสว่างพันปาครับแพ้คะแนนปราบลิฟอเนียซาน่า ขุนพลจิ๋วแสงสว่างพันปาครับชนะคะแนนยอดเพชรวอสังประภัยครับ ชกช่วยเพชรศิริยิมชนะคะแนนสายลมน้อยที่เก้าสิบเก้า ส่วนคู่นี้ ชกกันเป็นคู่ที่ห้าของรายการครับ เกมขาดแล้วครับ สามเอ คุมได้หมดส่วนเดชณรงค์ก็โอ้โหยอมแล้วครับ ต้องยอมรับหัวใจเลยครับเดชณรงค์รับเยอะจริงๆครับแต่ว่ายืนด้วย หัวใจครับ ทั้งที่ แทบจะยืนไม่ไหวเลยครับเตะไปบริเวณท่อนแขนนี่ห้อยหมดแล้ว
ไม่เอา
ก็ไม่มีปัญหาครับ หมดยกสุดท้ายครับ
ยังไม่เคยประสบความ
นี่ครับจะมีการประกาศคะแนนแล้วก็
ฝีมือและสวยงามครับ
ตามภาพตามสายตาครับสามเอ
มวย
ทอรัตนเกียรติครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน เดชณรงค์ ศิษย์จ่าบูรณ์ครับแล้วก็เป็นแชมป์ คนใหม่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของสนามมวยเวทีลุมพินี
สามเอทรัต
ก็ยอมรับ
เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน
การพ่ายแพ้แล้วครับเดชณรงค์สู้ไม่ได้ครับไฟนี้
เดี๋ยวครับ
ชูมือขึ้นฟ้าครับ สามเอ ทอรัตนเกียรติ
ประจำวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายน